สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้นะคะ
ตอนนี้ไปถึงผมก็สบายดีนะครับ เพราะว่าไม่มีหุ้นไม่มีลูกค้าเราก็ส่วนใหญ่จะทำตามก็ไม่มีหุ้นมีแต่ขา
ค่ะ
short นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหุ้นมันก็คือตกของมันนะครับ
ค่ะ
ตามเป็นตามธรรมชาติของมัน ตอนนี้ไม่ได้อยู่ลอนดอนนะครับ อยู่เอดินเบิร์กอยู่สกอตแลนด์ละ
โอ้ สกอตแลนด์แล้ว อุ้ยปากแดงเลยนะ อากาศเย็นขนาดนั้น
อากาศเย็นใช่
โอ้ยตลาดแดงเลือดสาดแล้ว
ก็มันเป็นไปตาม pattern นะครับ pattern นี้ก็เป็น
ค่ะ
pattern ของการลงต่อที่พูดมาโดยตลอดนะฮะ
ค่ะ
ก็ถูกต้องแล้วนะครับ pattern นี้เป็น pattern ลงเพื่อจบนะครับ
ค่ะ
เป็นการลงเพื่อจบนะฮะก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็คงลงอีกสักอ่าแปดสิบจุดอะไรเงี้ยนะ
เดี๋ยวแปดสิบ
พันสองอะไรเงี้ยนะ
โอ้ย
ให้จบจบไป
พันสองพันสองร้อยแปดเลยนะพี่
ก็มันลงไปได้หมดนะฮะแต่เราคงแถวแถวเนี้ยมันอยู่ในเขตเขาเรียกเขต
ค่ะ
oversold นะครับ
ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งนะฮะมันเป็นเขตซื้อนะครับแต่เป็นการซื้อเนี่ยเป็นการซื้อเพื่อเล่น
ค่ะ
rebound เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ก็จ้องไปที่หุ้นลงมามากๆนะปตท
อืม
นะฮะแอดวานซ์
เดี๋ยวนะ
อินทัสนะฮะเวลาขึ้นเนี่ยหุ้นใหญ่ๆเนี่ยจะวิ่งกลับขึ้นก่อน
ค่ะ
นะครับ ไม่ต้องไปถอยซื้อเลยนะครับ อาการแบบเนี้ยอาการอาจจะลงไปลงไปยาวหลุดพันสองพันหนึ่งเลยก็ได้ เพราะนั้นเราอ่ะอย่าไปดูแนวรับนะครับ เมื่อเช้าถ้าสังเกตดูก็จะมีคนใช้แนวรับหนึ่งสองเก้าสองเข้าไปตอนเช้า
ค่ะ
volume เยอะเลยนะฮะแล้วตอนบ่ายก็ขายทิ้งนะครับยังไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
timing ยังไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
timing เนี่ยต้องรอจนถึงการรู้ว่าอเมริกาเขาจะประกาศขึ้นดอกเบี้ยหรือ
ค่ะ
หรือประกาศไม่ขึ้น
ค่ะ
นะครับตอนนี้หลายๆคนก็คาดว่าขึ้น แต่ผมก็สงสัยว่าคาดว่าขึ้นเนี่ยก็รู้อยู่แล้วแล้วทำไมมันลงนะฮะ
ค่ะ
ก็รอวันนั้นนะครับ แล้วก็มันอาจจะมีการลงแรงๆสักห้าสิบจุดหกสิบจุดนะครับอันนั้นก็เป็นจังหวะที่เข้าไปเข้าไปซื้อนะครับ
ค่ะ
อ่าก็ถ้าเห็นเห็นแบบนั้นก็วันรุ่งขึ้นก็ลางานนะซื้อเลยหลับตาซื้อนะครับ วันที่ลงแรงๆอย่าเพิ่งซื้อนะครับอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปสวนมันนะครับ
ค่ะ
ซื้อวันรุ่งขึ้นนะครับ ที่มันเป็นแท่ง doji แท่ง volume ที่หายไปทำนองเนี้ยค่อยเข้าไปซื้อแล้วก็ซื้อเพื่อเล่น rebound นะครับ เราจะพูดแบบนี้ทุกครั้งนะครับ
ค่ะ
หลักการ rebound ก็ดูด้วยมันอาจจะ rebound ไปไม่ได้ไกลนะอาจจะพันพันสามร้อยกว่านะครับแค่นั้นเองนะฮะ
ค่ะ อื ม ค่ะค่ะ
ก็คงได้สักสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าซื้อถูกตัวนะครับ ก็คงจะต้องเข้าไปซื้อด้วยจำนวนเงินที่น้อยๆนะฮะตอนนี้ถ้าในภาคของจิตวิทยาเนี่ยทุกคนเนี่ยขาดทุนเยอะต้องการจะเอาคืนนะฮะก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เขาพยายามที่จะไปซื้อหุ้นแล้วหุ้นขึ้นก็จะขายเพื่อจะเอาคืนนะฮะ
ค่ะ
ประเภทที่สองก็คือก็จะมีพวกกูรูเยอะแยะเลย มารับจ้างเล่นหุ้น ตอนนี้ต้องระวังนะ
อืมค่ะ
นะครับ การเล่นหุ้นเนี่ยการเล่นหุ้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยในหุ้นที่เป็นขาลงนะฮะสมมุติว่าเขาเป็นมือโปรแล้วมารับจ้างเล่นหุ้นนะฮะห้าสิบบัญชีร้อยบัญชีนะครับ
ค่ะ
ผมถามว่าเขาจะทำทันเหรอเขาทำไม่ทันหรอกนะครับเพราะหุ้นขาลงเนี่ยโดยหลักก็คือว่าเล่นไม่ได้ต้องไม่ถือหุ้น
อืม ค่ะ อืมอืม
นะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่ ออกมาขายคอร์สขายคอร์สหุ้นขายคอร์ส ทีเฟกเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ให้กลับไปย้อนดูว่าใช่หรือเปล่านะฮะ
อืม
มันใช่ไหมนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าค่ายเราดีกว่าคุณม่อนค่ายเรานะ
ค่ะค่ะพี่
ที่คุณม่อนผมสอนคุณม่อนแล้วก็ไปดูว่าที่เราสอนใช่จริงหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าใช่จริงมันจะได้เป็นตกผลึกเป็นความรู้ว่ารอบนี้ผมพูดมานานแล้วว่าเป็นรอบที่น่าเรียนรู้มากนะครับ
อืม
สำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นใครที่ยังไม่ผ่านรอบนี้นะครับ ไปเนี่ยคืออย่าเพิ่งคิดนะครับว่าว่าตัวเองเก่งไม่ว่าเป็นทฤษฎีออมหุ้นเลยเนี่ยผมแนะนำว่าให้ขายทิ้งให้หมดเลยใครที่ไปออมหุ้นไว้มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะ
อืม ค่ะ
หุ้นมันกำลังจะลงอีกเยอะนะครับ
อื
มันไม่ขึ้นไปพันแปดพันเจ็ดหรือว่าทฤษฎีผลประโยชน์ที่พูดนะฮะตอนนี้ก็เลิกพูดแล้วต้องเลิกพูดแล้วนะครับ
ม ค่ะ
ไม่ได้ว่าคนอื่นนะครับแต่เรากำลังบอกว่า ทุกคนต้องพึ่งตัวเองและกลับไปหานะครับหาศาสตร์ของการลงทุนที่ถูกต้องนะมีวิชาอะไรบ้างครับปัจจัยพื้นฐานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
วิชา fund flow นะตอนนี้สำคัญสุดคือ fund flow นะฮะ fund flow เกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยนะครับเงินไหลออกจากเราไม่ใช่เงินฝรั่งนะครับไม่ได้ดีเงินของเราเองเนี่ยแหละจะไหลออก
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอะไรครับคนก็กลัวว่าเงินบาทจะอ่อนไปที่สี่สิบอ่อนไปที่สี่สิบห้าอ่อนไปที่ห้าสิบ เขาจะถือบาทหรือถือดอลลาร์ฮะคนรวยเพราะวันนี้เศรษฐกิจบ้านเราปัญหาไม่ใช่ปัญหาของคนคนรวยปัญหาของคนจน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนรวยเนี่ยเขาต้องเอาตัวรอดโดยการที่เป็นไงครับเขาก็เอาเงินออกนะครับบอกไปซื้อตราสารหนี้นี่อเมริกาอะไรของเขานะครับเพราะฉะนั้นเงินมันไหลออกเงินไหลออกแล้วถามว่าหุ้นจะขึ้นได้ไง
อืม ค่ะ อ๋อ
เพราะคนพวกนี้ก็เป็นผู้ที่เล่นหุ้นถูกไหมครับ
ค่ะค่ะเก็งกำไรอืม
เข้าเงินออกนะครับออกถูกถูกถูกต้องด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็ไปไปเก็งกำไรค่าค่าเงินดอลลาร์
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะนั้นน่ะหุ้นมันเนี่ยมันไม่มีทางหรอกที่ว่าจะกลับเป็นขาขึ้นได้อีก
ค่ะ
ถ้าต้องการต้องการดูความชัดเจนนะครับคุณม่อนเคยทำเทปไปเทปหนึ่งจำไม่ได้ไหมครับสองเสือผมที่พูดกับลุงโฉลดตอนเดือนเมษา
ค่ะ โอ้ใช่เลยโอ้โอ้
ไปดูว่าเราบอกว่าคลื่นห้าเนี่ยมันจบไปแล้ว
ค่ะ
เราเราไม่ได้อ้างอึ้งเลยนะครับวันนั้นเราบอกว่าคลื่นห้าเนี่ยมันมีทั้งหมดสามเทปไปฟังดูดีๆนะฮะ
อุ้ยต้องเอามาดูแล้วเออเออค่ะ
คือเราไปฟังเนี่ยไม่ใช่บอกว่าคนพูดเก่งไม่ใช่คุณกลับไปฟังดูว่าจริงๆแล้วเพื่อจะพิสูจน์ว่าในตลาดหุ้นเนี่ยเราสามารถเข้ามาศึกษาหาความรู้จนเราเก่งได้
ค่ะ
บางคนฟังผมแต่ถามว่าแล้วทำไมไม่ทำเพราะว่าเรายังรู้ไม่จริง เราก็จะลองลองผิดลองถูกอยู่นะครับซึ่งมันก็คือเสียหายแต่ใดถ้าเรายังรู้เรื่องการลงทุนเนี่ย
อืม
ไม่พอนะฮะ
อืม
ในสามวิชาและวิชาต่อไปวิชา Money Management อันนี้ก็เป็นเรื่องของเทรดวิชาเทคนิคก็เป็นเรื่องของการเทรด
ค่ะ
ที่สำคัญอีกวิชาหนึ่งวิชาจิตวิทยาถามว่าทำไมต้อง panic
ค่ะ
คุณถึงจะขึ้น นะครับคือถ้าเขาไม่ทำให้คนกลัวนะฮะหุ้นมันจะก็จะไม่มีคนขายออกมาในขณะที่เขาซื้อขึ้น
อืมค่ะ
ถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ย ในทฤษฎีของการลงทุนวันนี้ตอนนี้ใช้วิชาจิตวิทยากับวิชา fund flow สองเรื่อง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวนะติดหุ้นติดไปไม่เป็นไรนะครับคิดว่าถ้ามันกลับ
อืม
rebound ขึ้นมารอบหน้าเราจะทำยังไง
ค่ะ
นะครับส่วนหุ้นอะไรก็คือถ้ามันจะ rebound แล้วเซ็ตขึ้นจนจนสร้าง sentiment ให้คนเชื่อเหมือนตอนที่ขึ้นไปรอบก่อนพันสี่ว่าจะขึ้นต่อไปพันห้าพันหกหรือบางเจ้าบอกว่าพันแปดนะฮะ
ค่ะ อืม
หุ้นใหญ่ต้องขึ้นก่อน แล้วหุ้นอะไรที่มีอนาคตนะครับหุ้นใหญ่อะไรสื่อสารนะถ้าพี่ดูนะครับธนาคารพาณิชย์ลงแบบ
ค่ะ
ลงแบบไม่มีชิ้นดีเลย
ใช่เมื่อวันก่อนพี่บอกเทคนิคมันจะลงก็ลงจริงๆเลยเนาะแล้วมันมีเรื่องพอดี
นะครับปรากฏ ลง
บี บี แอล มีเรื่องพอดีเลยวันนี้
เออเทคนิคอ่ะมันมาก่อน
ฮะ
มันมาก่อนเรื่องที่จะตามมา
เออใช่ใช่ค่ะ
นะครับที่ที่ผมพูดบ่อยๆว่ามันไม่มีอะไรหรอกที่ไม่เป็นความที่เป็นความลับอ่ะ
ค่ะ
มันมี insight ทั้งหมดแหละที่มันออกมาก่อนไม่ว่าหุ้นทุกตัวที่มันลงอ่ะโดยเฉพาะถ้ามันลงตัวเดียว
อืมอืมอืมใช่ใช่พี่นิพนธ์พูด ค่ะ
ถ้าโดยเฉพาะตัวที่มันลงเราสามารถดูจากเทคนิคแล้วดูเอ้ยมันแปลกเนี่ยหุ้นแบงก์ตัวอื่นเขาไม่ลงแต่ทำไมมันถึงลง
ค่ะ
แสดงว่ามันมีแบงก์เนี่ยคุณค่าไปเลยมันไม่มีเรื่องอะไรหรอก เอ็น พี แอล เดี๋ยวก็จะมีหนี้หนี้หนี้รายบางรายเสียเจอแจ็คพอตเนี่ยมันจะตามมาเรื่อยๆนะฮะภาพแบบเนี้ย
เออแต่ว่า บี บี แอล โดน เอ็ม เอส ซี ไอ เขาให้ออกเพราะว่ามันเต็มเพดาน เอ็น ดี วี อาร์
ใช่ เขาว่าเห็นเนี่ยผมบอกฝรั่งเนี่ยเวลาเขาวิเคราะห์เขาวิเคราะห์ไม่ถูกหรอกเนื่องจากอะไรคุณม่อนเนี่ยช่วงที่ผ่านมาหุ้น
ค่ะ
บี บี แอล เป็นตัวเดียวที่ไม่ได้ลง
อืม
หุ้นแบงก์ บี บี แอล ไม่โดนขายไม่ได้ลงแล้วเพราะนั้นผมบอกว่าหุ้นอะไรที่ยังไม่ลงให้คุณดูนะและให้คุณขาย
ค่ะค่ะ โอ้ใช่ใช่ค่ะค่ะใช่
ให้คุณขายนะ ถ้ามันปูใหญ่ที่ยังไม่ลงเห็นไหมครับตอนนี้ลงมาจะสี่ร้อยแล้วเห็นไหมครับ
อืม
ตัวที่ยังไม่ลงเดี๋ยวมันจะโดนลงนะฮะมันจะขายลงไปตอนนี้หุ้นก็คือว่ามันกำลังลงแต่เราอย่าไปกลัวนะฮะเราต้องตั้งสติแล้วว่าแถวๆเนี้ย
ค่ะ
โอกาสที่มันจะ rebound ผ่านไปเนี่ยมันมี นะครับ ก็เตรียมซื้อปตทสองร้อยอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวมันก็ลงไปให้ซื้อเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ ถ้ามันมันเรายังทำไม่ได้นะฮะ รอบนี้ลงไปแล้วเด้งขึ้นมานะครับ
อืม
ค่อยขายไม่ควรขายหุ้นตอนนี้เพราะว่ามันลงอยู่มันเป็นการสร้างจิตวิทยาการลงทุนหรือหรือพฤติกรรมการลงทุนที่ผิดคือต้องขายตอนที่มันขึ้นไปสักเดือนสองเดือนนะฮะแล้วทุกคนก็บอกว่าจะขึ้นละอันขาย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 แล้วเราลองนั่งรอดูสักเดือนสองเดือน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะลงอีก
ค่ะ
นะครับเพราะฟันโฟมันไหลออกนะฮะฟันโฟไม่มีทางไหลเข้าไม่ว่าจะเป็น
เออ อืม
direct investment หรือการลงทุนทางอ้อมนะฮะหรือการที่มาขอ
ค่ะ
บี โอ ไอ กันเต็มตลาดไปหมดนะฮะแต่เขาขอ บี โอ ไอ แล้วแต่เขาไม่มาสร้างโรงงานนะ
อืมอืม ขอสิทธิ์
เขาไม่สร้างนะ
ขอสิทธิ์ไว้ก่อนใช่ไหม
เขาเขารอไงฮะขอ บี โอ ไอ เสร็จแล้วถามว่าทำไมเขายังไม่เอาเงินเข้ามาก็เขารอให้บาทมันอ่อนไง
โอ้ใช่แล้วค่อยแลกมาใหม่ได้กำไรกว่า
แลกมาก็ได้เงินบาทเยอะไงเพราะเวลาเขามาซื้อของอ่ะ
เยอะค่ะใช่ใช่
เขาก็รอทุกคนก็รอหมดเนี่ย
ใช่สี่สิบบาทปีหน้าเขาบอก
แล้วถามว่าการลงทุนภาคเอกชนจะเกิดขึ้นได้ไงมันก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะว่าประเด็นหลักของวันนี้คือเรื่องดอกเบี้ยของอเมริกาที่ผมพูดบ่อยๆว่ามันเป็นการเปลี่ยนมิติใหม่ของทฤษฎีทางด้านเศรษฐศาสตร์ว่า
ค่ะ อืม
ดอกเบี้ยก็คือเครื่องมือจำกัดกำจัดเงินเฟ้อแต่วันนี้ดอกเบี้ยเป็นทฤษฎีผลประโยชน์
ค่ะค่ะ
ในเรื่องของอะไรครับดึงฟันโฟข้ามประเทศกัน
ค่ะ ค่ะเออ
นะครับ
อ่ะ ก็
นั้นต้องต้องระวัง
ต้องระวังทีนี้วันนี้ปิด
ลงต่อ
วันนี้ปิดพันสองร้อยแปดสิบนะคะพี่นิพนธ์ปิดแนวรับเลยไหม
อะไรไม่สำคัญ การลงในระดับวันละสิบจุดสิบห้าจุดนะฮะ ก็เป็นการลงเพื่อที่จะลงต่อถูกแล้วนะฮะตลาดมาถูกทางแล้วผมพูดนะครับ
เกือบห้าหมื่นล้านเลยนะ
มาถูกทางแล้วนะครับถ้าห้าหมื่นล้านตรงนี้ถ้าจะ rebound ก็คือแค่ rebound ได้นะ
โอ้โห volume หนักเลยนะ
rebound ไปก็ไปไปอย่างมากก็สามสี่สิบจุดทั้งหมดเนี่ยลุ้นลุ้นขึ้นลุ้นขึ้นได้นะฮะแถวแถว
ค่ะ
volume ประมาณห้าหมื่นล้านนะนะครับก็ลุ้นขึ้นได้
volume วันนี้นะ สี่หมื่นเจ็ดนะ
ใช่ ก็ถือผมบอกไงบอกว่าหุ้นตอนเนี้ยเราไม่ควรที่จะตกใจที่จะขายแล้วเนอะไหมฮะ
ค่ะ อืม
อ่า
โอเค
แต่ถ้ามันจะลงต่อไปก็ไม่เป็นไรแต่คนถ้ามีเงินสดเป็นไงครับยังไม่ต้องทำอะไรนะฮะ
รอแพนิค
ถ้ามันจะขึ้นตรงนี้ไปให้มันขึ้นไปเราก็ยังไม่เล่นกับมันเพราะว่ามันขึ้นไปมันได้
ค่ะ
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์
อืม
มันไม่ได้มีมันไม่คุ้มกับค่าความเสี่ยงนะครับของตลาดที่สุดท้ายมันจะลงต่ำลงไปอีก
ค่ะ
นะครับถ้าเรากะจะเข้าไปซื้อหุ้นครั้งนึงเนี่ยด้วยจำนวนเงินมากๆเนี่ยเราขอสัก
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมหรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซื้อปตทสองร้อยขายสองร้อยห้าสิบขายสองร้อยสี่สิบอย่างเงี้ยน่าสนใจ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าซื้อปตทตรงนี้นะครับสองสองศูนย์ สองสองหนึ่งขายสองสามศูนย์ไม่ควรเข้าไปซื้อนะครับ
สองสองศูนย์ไม่เข้าเหรอคะ
เราเราไม่ใช้แนวรับเราดูสัญญาณนะครับพรุ่งนี้เป็นโดจิไหมล่ะ
ป ปตท
พรุ่งนี้มีสัญญาณเวลาเพราะสัญญาณตลาดจนถึงขนาดนี้ยังไม่มีสัญญาณตัวใดชี้ว่าให้ซื้อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ มาจากไหนฮะ
ค่ะ
ใครให้มาฮะ
ก็นี่ไงตลาดให้มาปิดวันนี้พัน
แนวรับมันหนึ่งสองเก้ามันมันคือหนึ่งสองเก้าสองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมถามว่านักวิเคราะห์เอาเอาตัวเลขหนึ่งสองแปดศูนย์มาจากไหน
ค่ะ นี่คุณม่อนเอาไม่ใช่นักวิเคราะห์คุณม่อนคุณม่อน
ไม่มีในระบบ หนึ่งสองห้าสี่หนึ่งสองห้าสี่มีหนึ่งสองศูนย์ห้ามีนะครับหนึ่งสองสองสี่แกปที่เปิดไว้มีมีทุกตัวเลขนะฮะถ้าหนึ่งสองห้าศูนย์มีนะครับตัวเลขแนวรับทางจิตวิทยาหนึ่งสองแปดศูนย์นะตัวเลขตัวนี้ไม่มีในสารระบบนะครับ
อืมอืม
เราเรียนงี้คุณม่อนฮะ
อืม ค่ะ
ถ้ามันยืนยืนอยู่ rebound กลับไปเนี่ยมันยิ่งเป็นทรายที่บอกว่ามันจะลงไปลึกกว่าพันสองนะ
ถ้าถ้า rebound ขึ้น
ซึ่งมันไม่ดี
ต้องคือให้ลงลงไปเลย
ลงลงไป ลงไปเลยแล้วจะได้อยู่ในกรอบพันสองกับพันสี่นะฮะ
ค่ะค่ะอืม
นะครับ
อ่ะ
ซึ่งซึ่งขณะซึ่งมันก็ซึ่งเวลาที่เหลืออยู่อีกปีสองปีมันอาจจะทำให้เราฟื้นขึ้นมาได้
ค่ะ
นะทำให้เรารอดพ้นที่จะหลุดไอ้พันสองลงไปนะฮะพอหลุดพันสองลงไปนี่แบบดูไม่จืดนะ
ค่ะอืม
มันแสดงถึงว่าเศรษฐกิจเรามันเสียหายรุนแรงเลยถ้าหลุดพันสองนะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งซึ่งไม่ไม่อยากให้เกิดนะ
อืม
แค่นี้ก็ร้อนกันมากมายแล้วนะครับ
อืมได้
ทั้งคนกรุงทั้งคนต่างจังหวัดนะฮะ
ค่ะ
ส่วน ทีเฟกก็ยังเป็นแท่ง short อยู่แถวนี้ก็คนที่ short มาก็ก็คง happy นะครับก็รอสัญญาณที่เป็นสัญญาณ
ค่ะ
long นะฮะมีสัญญาณ
อืม
long เมื่อไหร่นะครับมีสัญญาณ reversal เมื่อไหร่ก็ค่อยปิดแล้วก็ long สวนขึ้นไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถือใหม่นะฮะตอนนี้ยังเป็นเด้ง short อยู่ส่วนทองคำก็อาการไม่ดีนะฮะ
อืม
อาการทองคำวันนี้ถ้าไม่ขึ้นนะครับคืนนี้ถ้าทองคำไม่ขึ้นเนี่ยก็จะลงละ
ค่ะ
นะครับ
อื ถ้าอย่างนั้นทำยัง
จะ happy birthday นะครับวันนี้นะครับ
อุ้ย ขอบคุณขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันต่อทองคำทองคำเป็นยังไงคะพี่ทองคำถ้าไม่ขึ้นจะลงยังไงคะ
คือต้องทำเงื่อนไขคือวันนี้ต้องขึ้นถ้าไม่ขึ้นเนี่ยการ rebound จบ
อืม
คืนนี้มันควรจะขึ้นถ้ามันไม่ขึ้นเนี่ยมันก็คือหลุดหลุดพัน เอ่อหนึ่งพันเจ็ดสิบใช่ไหมฮะหลุดแล้วก็จะไม่ดีละก็จะลงไปขาลงต่อไปนะฮะ
ต้องดูที่พันเจ็ดสิบใช่ไหมคะ
พันเจ็ดสิบถ้าหลุด คือคืนนี้ถ้าปิดพันเจ็ดสิบไปได้เนี่ยจะลงละ
แล้วเราต้องตั้งกลยุทธ์ยังไงคะ
อ่าคือเราเนี่ยลองกันมาแล้วเราก็ปิดไปแล้วนะครับหลุดพันเจ็ดสิบเนี่ยนะครับแล้วคืนนี้ถ้ามันปิดไม่เหนือกว่าหนึ่งพันเจ็ดสิบเนี่ยเราก็เราก็น่าจะ short ได้นะครับ
อ่ะ
short แล้วดู stop loss เอาซึ่งมันก็ stop loss อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบสี่ ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะอืมเพราะมันเป็นวัน
ทีเฟกเราใช้กลยุทธ์เหมือนกันนะครับ ทีเฟกเราก็ใช้ยุทธ์เด้ง short แล้วก็ดู stop loss เอา stop loss จะอยู่ที่ประมาณ อ่าทีเฟกจะอยู่ที่แปด
แปดสาม
แปดสามสี่อะไรประมาณนี้แปดสามห้าประมาณนะครับประมาณนี้นะฮะ
สามห้า จำได้ ตอนนี้แปดหนึ่งเจ็ดนะคะ
อ่าแปดหนึ่งเจ็ด
ตอนนี้
ก็ที่เราเคยบอกว่ามันอาจจะเห็นแปดร้อยใช่ไหม
เออ
แปดร้อยนั่นก็เป็นแนวรับทางจิตวิทยานะครับ
เออเออเออค่ะ แล้วพี่อยู่ที่ลอนดอนเอ้ยอยู่ที่สกอตแลนด์ดูได้เหรอคะเอดินบะระ
ดูก็ ก็ ใช้เน็ตได้นี่ฮะ
โอเค
เน็ต
เน็ตเน็ตแรงไหมที่โน่นนะคะ
เน็ต อ่าใช่ก็ก็ยังทำงานอยู่นะครับยังส่ง
อ๋อ เออ
หมด
กลับกลับประเทศไทยเออมามามากลับมา
research อยู่ยัง ก็เป็นห่วงนักลงทุนทุกคนนะครับจะ
ค่ะ
ก็ตามที่เคยพูดไว้ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนในตลาดหุ้นนะครับรอบนี้ให้มันเป็นอะไรฮะเป็นบทเรียนกับเรานะฮะ
ค่ะ
ว่าถ้าเราจะลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยแล้วเราหวังพึ่งคนอื่นนะฮะสุดท้ายก็ต้องกลับมาพึ่งตัวเองอยู่ดีนะฮะ
ค่ะค่ะ
สิ่งที่เราต้องรู้ในการลงทุนในตลาดหุ้นก็คือความรู้นะฮะ
ค่ะ
ผมเรียนตรงๆผมไม่เคยฟังข่าวเลยนะครับ
อืม
ระบบข่าวไม่เข้ามาในสมองผมเลยนะครับแต่ผมดูข้อมูลนะครับว่าอเมริกาจะขึ้นดอกเบี้ยด้วยเหตุผลด้วยอะไรอะไรต่างๆนี่ก็เรียกข้อมูลนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปตท.ทำไมถึงจะต้องลงนะไปการไปการไปลงทุนในบ่อน้ำมันผิดพลาดอย่างไรอันนี้ดูข้อมูลนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่ข่าวของปตท.ไม่ดูนะครับเขาเรียกข้อมูลกับข่าวสารเนี่ยคนละเรื่องกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ต้องแยกข้อมูลกับข่าวแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลให้ดีนะครับ แล้วก็การลงทุนมันจะประสบความสำเร็จเองตอนนี้ลงนะฮะตลาดลงเศรษฐกิจลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ยังลงอีกสองปีนะครับ
แล้วเราจะทำมาหากินอะไรพี่สองปี
ก็เราก็ short ฮะเราจะมีเปิดสอน
ช็อตแล้ว <laughs> ช็อตช็อต
เรามีเปิดสอนสี่บวกหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต้องเดือนมกรานะครับ
อ๋อ
ก็ short ไง นะครับ
อ่า
short อะไรบ้าง short ทีเฟก short single stock
อ๋อต้องเรียนรู้เนาะ
นะครับ put อ่า long put
Put option อ่า
option ไปนะมันได้ทั้งหมดแต่ถามว่าถ้าไม่เรียนรู้แล้วไปทำหรือไม่มีระบบระบบประกอบด้วยเทคนิคนะครับ money management จิตวิทยาการลงทุนถ้าไม่มีระบบนะฮะไม่ทำตามระบบ ไปฟังข่าวนะฮะคือต้องตัดระบบที่ทำออกหมดเลยแล้วใช้ระบบเราที่สัญญาณทางเทคนิคมันบอกแล้วเราก็ทำตามไปนะฮะ
ค่ะ
ในระบบ money management แถวๆนี้ไม่ short เยอะแล้วนะฮะเป็นแต่ใคร
ค่ะ
short มา พันสัญญาห้าพันสัญญาก็ถือต่อได้อยู่
แต่
นะครับแล้วรอสัญญาณที่จะ
อืม
long hold แล้วโอแล้ว open long กลับขึ้นไป
ค่ะ
นะครับก็ก็จะมีเปิดสอนเนี่ยถามว่าหุ้นลงเป็นไงหุ้นลงก็ short สิ
อืม
แล้วถามว่ามันง่ายไหมมันไม่ง่ายไงมันยากไงฮะเพราะมันไม่กล้าทำเพราะทั้งชีวิตเราซื้อเพื่อขายแต่ตอนนี้เราจะต้องขายเพื่อซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ต้องมาฝึกเรามีเวลาเวลาเรียนรู้เวลาฝึกอีกสองปีการลงใหญ่อาจจะเกิดขึ้นในปีหกหนึ่ง นะครับซึ่งเราอาจจะได้ช็อตเดียวห้าร้อยจุดถูกไหมฮะ ห้าร้อยจุดเนี่ยถ้าพันสัญญาเนี่ยมันก็ได้กำไรร้อยล้านนะ
อืม
มันได้คืนหมดจากการเล่นหุ้นนะครับแต่ถามว่า
อืม
เรียนวันนี้พรุ่งนี้เป็นเลยอีกหกเดือนเป็นเลยเป็นไปไม่ได้
ค่ะค่ะ
นะ มันต้องมีประสบการณ์เข้ามาหัดเทรดหัดอะไรสักอย่างสักสัญญาเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าใจทั้งหมดพอเข้าใจแล้วก็กล้าทำใหญ่ๆนะฮะ แล้วมันก็จะประสบความสำเร็จเองนะครับพอ short ทีเฟกก็เหมือนเล่นหุ้น short เสร็จก็ไม่ต้องดูเหมือนผมว่า
ค่ะ
short เสร็จผมก็ไปดู
อืมจะดู
ผมก็ไปดูเหมือนกันผมก็
ดูตอนไหน
เออระเหยอยู่เนี่ยสกอตแลนด์เนี่ย
โอเค <laughs> อ่ะอ่ะ
ไม่ได้ห่วงอะไรเลย ไม่ได้ห่วงว่ามันจะเป็นยังไงไม่สนใจแต่เราวางระบบของเราไว้เรียบร้อยแล้วนะแต่ทุกเย็นเราดูข้อมูลนี่ฮะ
อ่ะอ่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะ อ่าใช่ใช่ดูตอนเย็น
เราดูข้อมูลอ๋ออันเราต้องปิดละอันนี้ยังนะฮะ
ค่ะ เออ
ปล่อยไปรันไปนะครับ
ค่ะค่ะอ่ะ
ครับโอเคครับ
อ่ะได้ก็เที่ยวให้สนุกแล้วก็เจอกันนู่นวันที่สิบห้าสิบหก
วันที่สิบห้าครับห้าสิบห้าสิบห้าเย็น
มาตัวเป็นๆที่ มาตัวเป็นๆที่สถานีเลยนะ
อ่า ก็วันที่ก็สิบหกสิบเจ็ดสิบหกก็ได้สิบหก
อืม สิบหกสิบหก
สิบหกรู้สึกจะมีนัดเยอะ เดี๋ยวลองนัดอีกทีหนึ่ง นะได้
แหมคิดถึงกันเนาะเออหายกันไปนานนะพี่
ได้ได้
ไม่จริงๆแล้วก็เห็นกันชัดกว่าพี่อยู่ออฟฟิศด้วยนะเนี่ย
ได้ครับ อ่าใช่
เห็นชัดกว่าเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยอุ้ยเห็นหน้าเห็นตากันทุกวันเลย ได้ได้ค่ะ
ยังยิ้มได้ยังยิ้มได้อยู่นะครับ
ยังยิ้มได้อยู่ <laughs> อ่ะฝากความคิดถึงอ่ะ
นักลงทุนอย่าเครียด แถวนี้แถวนี้ก็ก็ไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็รอถ้าติดอยู่ก็ติดไปช่างมันนะฮะ
จ้าจ้าจ้าจงจงเป็นอย่างนั้นเถอะ
ถ้ามีเงินอยู่ก็รอซื้อไปอย่าเพิ่งซื้อยังไม่ใช่เวลาซื้อนะครับ
อ่าค่ะ
คิดว่าวันอังคารเนี่ยวันซื้อนะครับคาดคาดเรา
อืมค่ะค่ะพี่
นะครับพุธเนี่ยสองวันนะครับพุธพฤหัสเนี่ยสามวันอาทิตย์หน้าเนี่ยวันซื้อของแล้วสัปดาห์ซื้อของเนี่ย
อ่ะ อ่า อ่าฮะ
ดูดูดู pattern ก่อนนะดู pattern เดี๋ยวจะมาบอกว่ามีคนให้ซื้อวันพฤหัสแล้วมันลงต่อ
<laughs> ดูแบบนั้น เออ
เราดู pattern ก่อนดู pattern ดูสัญญาณก่อนแล้วก็
ค่ะค่ะ
รู้พร้อมกันนะตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวบอกให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ เออเห็นแม่บ้านอยู่ข้างหลังไวๆฝากทักทายด้วยนะพี่
ครับผมคร
<laughs> ค่ะขัอบคุณค่ะ
บ ดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนั่นก็เป็น